คานาโอะเกือบไม่ได้ชื่อว่าคานาโอะแล้วถ้าเธอไม่ได้ชื่อว่าคานาโอะเธอจะใช้ชื่อว่าอะไร วันนี้มีคำตอบมาให้พร้อมกันไปรับชมกันเลย สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะมาทำเกี่ยวกับเรื่อง kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูร โดยที่เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของสาวๆบ้านผีเสื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของคานาโอะซึยุริ ซึ่งก็เป็นนางเอกของเรื่องอะนะ คานาโอะเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้ภูมิหลังของเธอว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกพ่อแม่เนี่ยขายให้กลายไปเป็นทาสเพื่อเอาเงินมาประทังชีวิตทำให้สาวๆบ้านผีเสื้อซึ่งตอนนั้นเนี่ยนำโดยคานาเอะโคโจแล้วก็รองมาเป็น shinobu โคโจซื้อตัวไถ่ตัวเธอมาเพื่อรับมาเป็นลูกบุญธรรมนะเหมือนเป็นน้องสาวบุญธรรมอีกคนนึงที่มาดูแลอยู่ในคฤหาสน์ผีเสื้อนั่นเองโดยที่ตัวของคานาโอะเนี่ยตอนแรกเธอก็ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ใดๆเลยแล้วเธอเนี่ยจึงไม่สามารถแม้แต่จะบอกชื่อหรือนามสกุลของเธอได้ตัวของเธอดูเป็นเหมือนเด็กสาวที่จิตใจแตกสลายโดยสิ้นเชิงไปเลยแต่หลังจากที่เธอได้รับการดูแลจากทั้งคานาเอะแล้วก็ shinobu เนี่ยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็กลายเป็นผู้เป็นคนที่ดีมากขึ้นนั่นเองแต่ตอนแรกเธอก็ยังคงมีปัญหาในการสื่อสารความรู้สึกกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เธอสนิทแค่ไหนและรักแค่ไหนเธอก็ไม่แสดงความรู้สึกออกมาเลยจึงทำให้คานาเอะแล้วก็ shinobu เนี่ยตัดสินใจที่จะตั้งชื่อให้กับคานาโอะใหม่โดยที่ก่อนที่เธอเนี่ยจะมาได้ชื่อว่าคานาโอะจากที่คานาเอะเนี่ยตั้งให้เธอเนี่ยเคยเกือบถูก shinobu เนี่ยตั้งชื่อแปลกประหลาดมหัศจรรย์หลายชื่อมากๆจนคนในคฤหาสน์ผีเสื้อเนี่ยต้องอ้าปากค้างในความแปลกประหลาดเลยทีเดียวเพราะถ้าได้ชื่อพวกนั้นมาเนี่ยอืมก็คงเพลียพอสมควรส่วนจะเป็นชื่ออะไรบ้างนั้นมาฟังพร้อมกันด้วยความที่ shinobu เนี่ยเธอเป็นน้องสาวคนสุดท้องเราไม่เคยที่จะมีน้องสาวกับเขาเลย คานาโอะเนี่ยนับว่าเป็นคนแรกที่จะเข้ามาเป็นน้องสาวที่เธอจะรักเหมือนน้องสาวแท้ๆเพราะฉะนั้นเซนส์ในการตั้งชื่อของ shinobu เนี่ยก็เลยค่อนข้างเบี่ยงเบนไปทางสัตว์เลี้ยงมากเลยตัวของ shinobu เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปสัตว์เลี้ยงสัตว์รักของเสาหลักที่แอดมินเคยทำไปในช่องไมอาแล้วเนี่ยก็จะทราบว่า shinobu เลี้ยงปลาทองไว้ตัวหนึ่งนะคะโดยที่ปลาทองของ shinobu เนี่ยเขาชื่อว่าฟุกุที่เขาตั้งชื่อว่าฟุกุเนี่ยเพราะว่าเขาคงอยากจะให้ตัวมันกลมๆอ้วนๆแบบตัวใหญ่ๆให้มันน่ารักบ้องแบ๊วอะนะ ก็ เลยตั้งชื่อแบบนี้ไป แล้วตัวของ shinobu เองเนี่ยก็ดันใช้บรรทัดฐานเดียวกับการตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงอย่างปลาทองเนี่ยมาตั้งชื่อให้กับคานาโอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อที่ shinobu ตั้งให้แต่ละชื่อมันจึงเป็นชื่อที่ไปในแนวสัตว์เลี้ยงหมดเลย และนอกจาก shinobu แล้วคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตั้งชื่อให้กับคานาโอะในครั้งนี้เนี่ยก็มีอาโออิแล้วก็คานาเอะด้วยเพราะว่าเธอทั้งสองคนเนี่ยก็นับว่าอยู่มาก่อนคานาโอะจะเข้ามาทั้งสามคนเนี่ยก็เลยประชุมกันแล้วก็ อ่ะมาตั้งชื่อกันว่าเด็กคนนี้ควรจะชื่อว่าอะไร shinobu เนี่ยเธอก็เสนอไปอย่างมั่นใจเลยโดยที่เธอก็เขียนใส่กระดาษมาเรียบร้อยเสร็จสรรพ โดยที่ชื่อแรกที่ shinobu ตั้งให้เนี่ยก็คือซูซูเมะคำว่าซูซูเมะมันแปลว่านกนกซูซูเมะเนี่ยคนญี่ปุ่นจะใช้เรียกแบบนกกระจอกนกตัวเล็กๆแบบวงศาคณาญาตินกกระจอกอะถ้านึกภาพอะไรไม่ออกเนี่ยก็ให้นึกถึงโอนิซูซูเมะในโปเกมอนก็ได้คือแบบนั้นเลยชื่อต่อมาเนี่ยเธอตั้งให้ว่าคามาสุซึ่งคามาสุเนี่ยเป็นชื่อปลาสายพันธุ์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแบบจะเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงก็ยังคิดหนักอะ เพราะว่าปลาคามาสุเนี่ยมันจะเป็นปลาตระกูลปลาสากที่ตัวยาวๆซึ่งถ้านึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็มีในโปเกมอนอีกแล้วนั่นก็คือซาชิคามาสึแล้วก็คามาสึโจนั่นเองทั้งสองตัวเนี้ย ก็มีต้นแบบมาจากปลาคามาสึเหมือนกันเอิบจริงๆอะไม่รู้จะพูดยังไงคือมัน ไม่ได้เป็นแนวสัตว์เลี้ยงด้วยซ้ำก็เลยมีความรู้สึกว่าจะให้ชื่อนี้จริงๆหรอ shinobu จังและยังไม่จบที่คามาสุเพราะชื่อปลายังมีต่อมาอีกซีรีส์ปลายังไม่จบจ้าชื่อต่อมาที่ shinobu ตั้งให้ก็คือทานาโกะโดยที่ทานาโกะเนี่ยมันเป็นปลาแบบตระกูลตัวเล็กอ่าจากจากปลาตัวยาวก็มาปลาตัวเล็กกันต่อจ้าทานาโกะเนี่ยคนญี่ปุ่นจะใช้เรียกเป็นชื่อปลาน้ำจืดขนาดเล็กชนิดหนึ่งโดยที่ในภาษาอังกฤษเนี่ยปลาชนิดนี้จะเรียกว่าปลาปิเทอริงซึ่งเป็นปลาที่มีขนาดเล็กสุดได้เนี่ยคือตัวเล็กพอๆกับเหรียญหนึ่งเยนเลยโดยที่เจ้าปลาทานาโกะเนี่ยมันอยู่ในวงศาคณาญาติเดียวกับปลาตะเพียนบ้านเราเราก็ชื่อสุดบรรเจิดเลิศล้ำชื่อสุดท้ายที่ shinobu เนี่ยคิดมาให้ก็คือโทบิโกะซึ่งโทบิโกะเนี่ยก็คือหนักกว่าปลาก็คือเป็นไข่ปลาเลยจ้าทีนี้โทบิโกะเป็นชื่อของไข่ปลาชนิดหนึ่งที่เพื่อนๆในประเทศไทยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในชื่อของไข่กุ้งสีส้มๆเม็ดเล็กๆนั่นแหละมันเป็นไข่กุ้งที่ไม่ได้มาจากกุ้งแต่เป็นไข่กุ้งที่มาจากปลางงมะงงมะคือโทบิโกะเป็นชื่อของไข่ปลาโทบิโอหรือปลาบินนั่นเองปลาที่มันกางปีกแล้วก็สามารถล่อนได้เพื่อให้อยู่บนผิวน้ำได้ระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะดิ่งลงสู่น้ำนั่นแหละมันคือไข่ปลาชนิดนี้แต่ เขาเนี่ยนิยมเอามาใช้เรียกว่าไข่กุ้งเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกับไข่กุ้งเลยแล้วไข่กุ้งจริงๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอบิโกะซึ่งมันจะแพงกว่านี้เยอะมากเลยเขาก็เลยนิยมใช้โทบิโกะเนี่ยมารับประทานแทนโดยที่ที่บ้านเราได้กินกันบ่อยๆบนหน้าซูชิอะไรพวกเนี้ยก็คือจะเป็นไข่ปลาโทบิโกะเนี่ยแหละซึ่งพอคานาเอะแล้วก็เอาอีเห็นรายชื่อทั้งสี่อันนี้แล้วก็ เอิบถึงกับเงิบและคิ้วผูกโบกันเลยทีเดียว อย่าว่าแต่ทั้งสองท่านนั้นเลย เพราะว่าแอดมินเนี่ยพออ่านครั้งแรกก็คิ้วผูกโบเหมือนกัน จะตั้งชื่อแบบนี้จริงๆหรอ shinobu จัง เอาจริงๆหรอลูก คานาเอะที่หยิบกระดาษของ shinobu มาแล้วเปิดอ่านเนี่ยก็ตัวแข็งทื่อไปเลย เพราะว่าช็อกที่ shinobu เนี่ยตั้งชื่อแบบอะไรแบบนี้มาให้ เอาอีเองเนี่ยก็แสดงสีหน้าเอ๊ะออกมาก่อนที่จะแบบเฮ้ยรีบกลบเกลื่อนเดี๋ยวท่าน shinobu จะแบบรู้สึกไม่ดี แต่ก็ไม่เล็ดลอดสายตาของ shinobu ไปได้ shinobu หลังจากสังเกตเห็นอาการของทั้งพี่สาวอย่างคานาเอะแล้วก็เอาอีเธอก็ถึงกับชักสีหน้าออกมาด้วยความโกรธนิดๆว่าแบบมีอะไรแปลกงั้นหรอ จากกระดาษหลายใบที่ shinobu เนี่ยเสนอชื่อมาให้ทั้งคานาเอะแล้วก็เอาอิเนี่ยได้ดู ตัวของคานาเอะเนี่ยก็พยายามหยิบกระดาษที่อยู่หน้าเธอเนี่ยมาพับเป็นรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งกระต่าย หรือแม้กระทั่งนกกระเรียน เพื่อที่จะแบบอ่าอย่าเอาชื่อนี้เลย แล้วก็เลยพับพับพับซะ คานาเอะเนี่ยระหว่างที่เธอพับกระดาษด้วยความไวแสงหน้าของเธอเนี่ยก็พยายามยิ้มแบบยิ้มให้เป็นธรรมชาติที่สุด ถึงแม้ว่าเธอจะเหงื่อแตกซิกๆบ้างก็ตาม เพราะว่าออร่ามาคุรอบตัวของ shinobu น้องสาวของเธอเนี่ยมันเหมือนกับการส่งเสียงถามว่าแบบชื่อที่ฉันตั้งมันแปลกมากเหรออย่างเงี้ย ตัวของคานาเอะที่เป็นพี่สาวก็เลยพยายามที่จะทำสีหน้าให้แบบยิ้มแย้มแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุด ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นได้แค่ธรรมชาติลงโทษก็ตาม แล้วนอกจากนั้นตัวของคานาโอะเองเนี่ยที่พยายามจะยื่นมือมาหยิบกระดาษนั้นนะไปอ่าน เชิงว่าแบบเออเธอจะเลือกชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นชื่อของเธอ ซึ่งชื่อที่คานาโอะเนี่ยจะเอื้อมมือไปหยิบอะเป็นชื่อคามาสุที่แปลว่าปลานั่นแหละ ตัวของอาโออิเนี่ยเธอก็รีบพุ่งเข้าไปด้วยความไวแสง แล้วก็ปัดกระดาษนั้นออกจากมือทันที เหมือนกับการแข่งไพ่คารุตะ ตัวของอาโออิเนี่ยก็พยายามปกป้องไม่อยากให้คานาโอะได้ชื่อประหลาดประหลาดสุดโดดเด่นพวกนี้ออกไป เพราะถ้าได้ชื่อแบบนี้ไปแล้วต้องใช้ไปทั้งชีวิตเนี่ยคงจะต้องมีความระทมในตอนท้ายอย่างแน่นอน ก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักน่ารักของทั้งคานาเอะแล้วก็อาโออิที่พยายามปกป้องตัวของน้องคานาโอะและหลังจากนั้นคานาเอะเนี่ยจึงบอกกับคานาโอะไปตรงๆว่าเธออยากจะตั้งชื่อให้กับน้องสาวคนนี้ด้วยตัวของเธอเอง ซึ่ง shinobu เนี่ยก็ไม่ขัด เธอเสนอว่าให้ชื่อคานาโอะเพื่อที่จะมีความคล้องจองกับตัวเธอ ซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านคฤหาสน์ผีเสื้อแล้วก็อยากให้มีความคล้องจองเป็นพี่น้องกันด้วย เธอก็เลยได้ชื่อนี้มาคานาโอะเนี่ยก็คือไม่ได้ขัดพี่สาวเวลาอยากจะให้ชื่ออะไรก็ให้ เพราะเป็นเหมือนผู้มีพระคุณที่ไถ่เธอมาจาก การเป็นทาสแล้วก็เอามาเลี้ยงดูอย่างดี เธอก็ happy กับชื่อคานาโอะไป ถึงแม้ว่า shinobu เนี่ยจะมีตังหงิดตังหงิดอยู่บ้างที่แบบเออชื่อที่เธอเลือกมามันแปลกมากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีวีรกรรมในการไปเลือกนามสกุลอีกโดยที่ ทั้งสองสาวเนี่ยก็ให้คานาโอะเนี่ยเลือกนามสกุลจากสาวๆที่เคยมีประวัติอยู่ในบ้านผีเสื้อในยุคสมัยที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ก็มีหลากหลายนามสกุลเลย ซึ่งก็รวมถึงคันสกิซึ่งเป็นนามสกุลของอาโออิแล้วก็โคโจที่เป็นนามสกุลของเธอทั้งสองคนด้วย แต่สุดแล้วตัวของคานาโอะเนี่ยเธอก็เลือกเป็นซึยูริ ซึ่งเป็นนามสกุลของสาวบ้านผีเสื้อคนก่อนที่เธอจะเข้ามาอยู่อาศัย เธอก็โอเคกับชื่อนี้ เพราะว่าเวลาที่เรียกเป็นซึยูริคานาโอะเนี่ยมันดูคล้องจองแล้วก็ให้ความหมายที่สอดคล้องกันดี อาโออิเนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามเชียร์ให้เลือกนามสกุลคันสกิมากแค่ไหน เพราะเธออยากได้น้องสาว อยากให้คานาโอะเนี่ยมาเป็นน้องสาวในตระกูลของเธอก็ตาม แต่ว่าพอคานาโอะเลือกซึยูริเนี่ยเธอก็ยอมรับแล้วก็ยินดีกับคานาโอะด้วย ก็นับว่าเป็นการเลือกด้วยตัวเองครั้งแรกของคานาโอะเลยก็ว่าได้สำหรับการเลือกนามสกุล เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้าง ก็นับว่าตัวของคานาโอะเนี่ยมีบุญหัวมากๆเลยนะ สำหรับการเลือกชื่อแล้วก็นามสกุล นามสกุลเนี่ยโอเค เธอได้เลือกเองจากการที่เธอได้รับชื่อมาเป็นตัวตั้งต้นแล้ว แต่ก็นับว่าเดชะบุญจริงๆที่สมัยนั้นเนี่ยคานาเอะยังมีชีวิตอยู่ เพราะถ้าเธอเนี่ยได้รับ เข้ามาดูแลหลังจากที่ shinobu ขึ้นมาเป็นผู้นำคฤหาสน์ผีเสื้อแล้วอ่ะ เธอก็คงไม่แคล้วได้ชื่อซูซูเมะ คามาสุ ทานาโกะ หรือว่าโทบิโกะ เป็นชื่อของเธอเป็นแน่ ก็อาจจะเป็นซึยูริ คามาสุ อย่างเงี้ย หรือซึยูริ ซูซูเมะ เธอได้ชื่อว่าคานาโอะเนี่ยก็ดีแล้วล่ะเนาะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ได้รู้จักเธอในฐานะคานาโอะซึยูริ ซึ่งเป็นสาวน้อยที่แสนจะอ่อนโยนจากภายในแต่ไม่กล้าแสดงออกสู่ภายนอก แล้วก็เป็นที่รักของพวกเราแฟนๆชาวเยบะแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะ ส่วนวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ